ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ 12 ครับเดือนกรกฎาคมนะครับว่าส่วนของการอัปเดต patch นะครับในรอบนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็ส่วนของสำหรับรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเดต patch ที่พิเศษนิดนึงนะครับตรงที่ว่าส่วนของ patch วันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของการ collaboration กับ SAO ทุกเกมด้วย การ collaboration นะครับในรอบนี้เนี่ยก็คือจะมีแค่ตู้ใหม่เท่านั้นนะครับที่ collaboration เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ นอกจากดันของพี่เอกิวอันนี้นั่นเองเนาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ส่วนแรกเลยเนาะก็คือจะเป็นส่วนของเอกิวซัมเมอร์นั่นเองครับนะซึ่งส่วนของดันนี้เนี่ยก็จะเป็นดันฟาร์มนั่นเองครับซึ่งเป็นดันที่ต่อสู้ไปกับพี่เอกิวนะครับซึ่งพี่เอกิวนะครับที่เราจะเจอนะครับในส่วนของดันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> เนาะนะครับแล้วก็ส่วนของดันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับนะท่านผู้ชมครับมีการแจก skill ของพี่เอกิวอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของดันซัมเมอร์เอกิวเนี่ยก็คือจะมีการแจกเพชรด้วยนะครับเพชรเนี่ยก็แจก 1,000 แล้วก็มีการแจกพวก skin ด้วยนะครับซึ่ง skin อันนี้เนี่ยเป็น skin ขวานนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของของแรกกันเลยดีกว่าเนาะว่าส่วนของของแรกในส่วนของ dungeon นี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเนาะไปอันนี้คือส่วนของของแรกเนาะนะครับของ dungeon ซัมเมอร์เอกิวนั่นเองครับซึ่งผมก็อาจจะพูดไปงงๆนิดนึงเนาะเพราะว่าคือผมก็เรียกว่ายังไงเดียก็ไม่ได้อัปเดตนานแล้วแหละนะครับนะสำหรับเกมนี้เนาะนะครับก็ส่วนของของแรกนะครับของDungeon Summer เอกิวเนี่ยก็คือจะมีส่วนของหินนะครับซึ่งหินอันนี้เนี่ยเป็นหินอัปเกรด skill เนาะนะครับเป็นการอัปเกรดเลเวล skill นะครับแล้วก็ส่วนของ skill พี่เอกิวนะครับแล้วก็มีส่วนของใช่ครับ skin อาวุธต่างๆเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นดาบ มีดสั้น ค้อนเนาะค้อน <laughs> นะครับหอกแล้วก็ขวานนะครับแล้วก็มีดสั้นอ้าวอ๋อแสดงว่าอันนี้เนี่ยเป็น rapier ผมมองผิด <laughs> แล้วก็มีส่วนของธนูด้วยนะครับซึ่งธนูอันนี้เนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะสำหรับผมนะแล้วก็มีของใช้นะครับที่เป็นของในเกมต่างๆนานามากมายเนาะนะครับนะท่านผู้ชมโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของของแรกเนาะนะครับในส่วนของ dungeon ซัมเมอร์เอกิวนั่นเองนะครับเป็น dungeon ที่แบบ เร้าใจมากเลยฮะ <laughs> เนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ dungeon เอกิวซัมเมอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปก็แน่นอนครับเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนะครับเพราะว่าเห็นไหมท่านผู้ชม คนเขาส่งข้อมูลกันมาเยอะแยะเลยฮะก็คือจะเป็นส่วนของการไขปริศนาหาสถานที่นั่นเองนะครับก็ กลับมานะครับให้เราเล่นกันอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับสำหรับส่วนของปริศนานี้นะครับ ซึ่งใครที่อยากรู้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาดูข้อมูลนะครับตรงส่วนในแชทของในแชทนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาส่งข้อมูลมาให้กันอยู่เนาะพวกนี้นะครับนะโอเคเนาะนะครับ อันนี้คือส่วนของการแก้ไขปริศนาหาสถานที่นั่นเองเนาะใครที่อยากทำก็ทำอ่ะส่วนใครที่ไม่อยากทำก็ข้ามได้นะครับ เพราะว่าส่วนของดันนี้เนี่ยแจกแค่100เพชรเอง ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้ม <laughs> นะครับโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของไขปริศนาสถานที่นั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าส่วนของตู้ใหม่นะครับแล้วก็มีส่วนของกิลแห่งกิลนะครับรอบที่ 37 เนาะก็มาแล้วนะครับก็ใครที่มีกิลนะครับก็สามารถไปเล่นได้แล้วนะครับนะสำหรับตอนนี้ก็อันนี้เป็นแค่รอบแรกนะครับนะสำหรับกิลแห่งกิลรอบที่ 37 เนาะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของกิลแห่งกิลเนาะรอบที่ 37 นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของใช่ครับเป็นของฟรีนะครับที่ทางเกมเขาแจกมาให้เนาะเนื่องในโอกาส SAO เกมนะครับครบรอบ 10 ปีนั่นเองเนาะนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราไปดูของแจกกันดีกว่านะครับว่าทางเกมเขาเนี่ยเขาจะแจกอะไรบ้างนะครับดูกันของแจกเนาะนะครับของทาง SAO เกมนะครับที่ทางเกมเขาแจกให้เนี่ยก็คือ 1 เลยเนาะก็คือจะมีส่งของเพชรนะเพชรเนี่ยแจก600 เม็ดเนาะนะครับผมกดรับไปแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนของ Emoticon นะครับ Emoticon ของใครบ้างใช่ไหมของ SAO เกมที่เขาทำการ collaboration เนาะก็คือจะมีส่วนของ เมลิน่านะครับที่อยู่ตรงนี้เนาะผมรับมาแล้ว แล้วก็ส่วนของอีกตัวละครหนึ่งก็คือจะเป็นไลลานะครับซึ่งไลลาเนี่ยจะเป็นตัวละครมาจาก SAOVS นะครับนะท่านผู้ชมครับนะสำหรับส่วนของไลลาเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของของแจกเนาะอย่าลืมไปรับกันด้วยเนาะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมซึ่งส่วนของตู้ใหม่นะครับก็คือจะมีแค่ตู้เดียวเนาะแล้วก็มีส่วนของตู้นี้มาด้วยนี่นะครับส่วนของตู้นี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของตู้พี่เอกิวนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราสุ่ม 11 รอบเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะได้ skill เอกิวอยู่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะซึ่ง ส่วนของวันหมดอายุนะครับของตู้นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่2นะครับเดือนหน้าเลยเนาะตอนเวลาประมาณ 11 โมงนะครับ59 นาทีเนาะนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับซึ่งสุ่ม 11 ครั้งใช่ไหมเขาบอกว่าอะไรอะ เนื่องในโอกาส Sword Art Online ครบรอบ 10 ปีเนาะ อีเวนต์ A Guild 2020 ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีการแจกด้วยนะครับเป็นการแจกตู้ของพี่ของกาชาของพี่เอกิวนั่นเองเนาะนะครับซึ่งเขาบอกว่าเราจะได้รับ skill ของพี่เอกิวแน่นอนนะครับ 100% ในส่วนของตัวนี้คำถามคือ นั่นสิ เขาจะการันตี4ดาวให้ไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอ่ะเอาส่วนของตู้ใหม่ครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของตู้ collaboration นะครับ ระหว่าง SAO ทุกเกมเลยนะครับ ก็คือจะมี 1 เลยนะครับแน่นอนครับนางเอกของเรานะครับอาชนะเนาะ แล้วก็ส่วนของตัวที่ 2 ก็คือจะเป็นเมลีน่านะครับ เป็นตัวละครมาจาก SAO Lycoris นะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนของตัวที่ 3 ตัวนี้ก็จะเป็นไลลานะครับ ซึ่งไลลาเนี่ยก็มาจาก SAOVS นั่นเองครับที่เป็นเกมในมือถือเนาะที่เปิดใหม่นั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ส่วนของตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นบักโตของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งโตเนี่ยก็ คุ้นเคยคุ้นหน้ากันอยู่แล้วเนาะนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับอ่ะส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่5 step นั่นเองนะครับก็ก่อนที่เราจะไปเปิดเนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ skill กันก่อนนะครับอ่ะก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะหมดวันที่ 12นะครับเดือนหน้าเลยเนาะตอนเวลาประมาณบ่าย2ครับ59 นาทีเนาะนะครับอ่ะเริ่มจากที่ skill แรกเลยนะครับก็คือจะเป็น skill ของพี่โตของเรานั่นเองนะครับซึ่ง skill ของโตอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสายดาบเดี่ยวเนาะเป็นธาตุมืดนะครับเป็นมอส skill เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ทำ damage เนาะ 1,500%นะครับจำนวน 3 ครั้งให้กับศัตรู1ตัวโบนัส เมื่อใช้ skill ธาตุมืดศัตรูจะโดน skill เนี้ยนะครับแรงขึ้นอีก 50%เนาะแล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่ skill ซีซิก้า2 skill หรือมากกว่า จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 1,000 หน่วยนะครับอันนี้คือ skill ของพี่โตเนาะก็เป็น skill มอส skill ธรรมดานะครับนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะอันนี้คือ skill ของพี่โตนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของอาซึนะนั่นเองครับซึ่ง skill อาซึนะเนี่ยก็จะเป็นสาย rapier เนาะเป็นธาตุไฟเป็น skill Connect Continue เนาะนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็ทำ damage 1,410%นะครับให้กับศัตรู1ตัวเนาะ buff เมื่อ skill นี้โจมตีโดนศัตรูนะครับเราจะโดน damage จากศัตรูเบาลง 50%เนาะเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับแล้วก็ Connect Continue ของ skill นี้ก็คือ เมื่อใช้ skill ธาตุไฟเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1,000 3,000 5,000 ตาม skill ใน Connect Continue ที่เราใช้อยู่นะครับและเมื่อใส่ skill ยูกิ2 skill หรือมากกว่า เพิ่มความเสียหายของ skill ธาตุไฟใน skill นี้เท่ากับ 50 100%แล้วก็ 150%นะครับอันนี้คือส่วนของ skill ของอาซึนานั่นเองเนาะก็จะเป็น skill Connect Continue ที่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ skill ของอาซึนะนั่นเองเนาะส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของไลลานั่นเองเนาะซึ่ง skill ไลลาเนี่ยก็คือจะเป็น slot buff นะครับเป็น slot buff ธรรมดานะครับ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็พลังแห่งมืดนะครับเพิ่มเกจปลุกพลังของ skill Awake 5หน่วยนะครับแล้วก็ดาบกุหลาบแดงนะครับเพิ่มพลังโจมตีขึ้นตามเลเวลของตัวเองเท่ากับ 0.17% ครับสูงสุดก็คือ 34%เนาะแล้วก็พลังแห่งไฟครับสร้างความเสียหายธาตุไฟ 20%แก่ศัตรูเนาะนะครับอันนี้คือ skill ของไลลานะครับแล้วก็ส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งส่วนของ skill สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skill ของเมลีน่านั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็น slot buff เนาะเป็น slot buff Awake นั่นเองเนาะนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ว่องไวรวดเร็วนะครับเมื่อกดปุ่มสวิตช์เนี่ยจะเพิ่มอัตราการหลบหลีก 0.3% ต่อ stack ที่เรามีอยู่เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ แล้วก็แกะรอยเมื่อใส่สกิลลิซาเบธ2สกิลหรือมากกว่า และก็ปุ่มสวิตช์นะครับ จะเพิ่ม debuff ของเราทั้งหมดเนาะและการโจมตีครั้งถัดไปนะครับศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นเนาะ2เท่านะครับ แล้วก็รักษาบาดแผล เมื่อกดปุ่มสวิตช์แล้วโจมตีโดนศัตรูเราจะได้รับ buff ฟื้นฟู HP 3%ทุกๆ 3 วินาทีนะครับ เป็นเวลา 20 วินาที แล้วก็ Awake Skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest นะครับ จะฟื้นฟู HP 20% ตาม Max HP ของเราเนาะนะครับ อันนี้คือสกิลของเมลีน่านั่นเองครับอ่ะแล้วก็อันนี้คือส่วนของสกิลทั้งหมดเนาะนะครับที่มาทั้งหมดนะครับในคลิปนี้นั่นเองเนาะนี่คือส่วนของการอัปเดต patch ทั้งหมดเนาะนะครับที่มาทั้งหมดนะครับในวันนี้เนาะนะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม